ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ถูกโฉลกนัดส่งท้ายปีทั้งคู่ เกร็ดก่อนเกมเวสต์แฮมพบลิเวอร์พูล วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้ลิเวอร์พูลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกจะสั่งลาปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยทริปเยือนเวสต์แฮม พร้อมกับโอกาสที่เก็บแต้มเดินหน้าเข้าสู่ตำแหน่งแชมป์ลีกอีกหนึ่งก้าว อย่างไรก็ตามเวสต์แฮมกำลังอยู่ในช่วงที่ดูดีในระดับหนึ่ง หลังจากไม่แพ้ใครในลีกมาสี่นัดติดต่อกันแล้วแบ่งเป็นการชนะกับเสมออย่างละสองเกม ซึ่งวันนี้เราก็มีเกร็ดเกี่ยวกับเกมนี้มานำเสนอกันด้วย ลิเวอร์พูลเฮบ่อย จากการเจอกันในเกมลีก สิบหก นัดหลังสุดไม่ว่าจะเป็นที่สนามไหนก็ตามนั้น ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายชนะได้ถึง สิบสอง เกม ขณะที่เวสต์แฮมได้เฮแค่หนเดียวเท่านั้น นั่นคือชัยชนะ สามต่อสอง ที่สนามลอนดอนสเตเดียม เมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไม่เพียงแค่นั้นในเกมลีก แปด นัดหลังสุดที่ลิเวอร์พูลไปเยือนเวสต์แฮมมันก็มีถึง เจ็ด เกมที่พวกเขายิงได้อย่างน้อยนัดละ สอง ลูกด้วย แถมยังทำแบบนั้นในการเยือนเวสต์แฮมได้มา ห้า นัดติดต่อกันแล้ว อีกต่างหาก บอกลาปีดีทั้งคู่ ในเกมลีกนัดสุดท้ายของปีปฏิทิน สิบ ปีหลังสุดนั้น ลิเวอร์พูลเก็บ สาม แต้มได้ถึง แปด หนเลยทีเดียว และแพ้ไปแค่ หนึ่ง นัดเท่านั้น นั่นคือการปราชัยต่อเลสเตอร์ซิตี้ ศูนย์ต่อหนึ่ง เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ดอย่างไรก็ตาม สาม ปีหลังสุดเวสต์แฮมก็เอาชนะเกมลีกนัดสุดท้ายของปีได้ สอง หน โดยปีที่แล้วพวกเขาก็ถึงขั้นชนะอาร์เซนอลได้ถึง สองต่อศูนย์ เลย ซึ่งหากเกมนี้พวกเขาพลิกล็อกชนะลิเวอร์พูลได้ มันก็จะทำให้ถือเป็นหนแรกนับตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันแปด ที่พวกเขาเก็บชัยในเกมสุดท้ายของปีได้เป็นจำนวน สอง ปีติดต่อกัน เสียเยอะไม่ใช่ปัญหาในการเล่นนอกบ้าน สี่ นัดหลังสุดในเกมลีกนั้นลิเวอร์พูลเสียไปรวมแล้วถึง สิบ ลูก แต่มันก็ไม่มีนัดไหนเลยที่พวกเขาเดินออกจากสนามในฐานะผู้แพ้ แบ่งเป็นการชนะกับเสมออย่างละ สอง หน ถ้าเกิดเกมนี้ทีมของกุนซืออาร์เนอร์ สล็อตทำแบบนั้นได้อีก มันก็จะทำให้ลิเวอร์พูลถือเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกที่เสียประตูในเกมเยือนอย่างน้อย สอง ลูกเป็นจำนวน ห้า นัดติด แต่ก็รอดจากการพ่ายแพ้ได้ทุกครั้ง ซาลาห์สุดอันตรายในการเจอกับเวสต์แฮม สิบหก นัดหลังสุดของทุกรายการนั้น โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ดาวเตะของลิเวอร์พูลมีส่วนร่วมกับประตูมากถึง สิบห้า ลูก แบ่งเป็นการยิงเอง สิบสอง ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ โดยหากนับเฉพาะการเล่นที่ลอนดอนสเตเดียม ดาวเตะชาวอียิปต์ก็มีส่วนร่วมกับประตูไปถึง เจ็ด ลูก ประกอบด้วยการทำ ห้า ประตูกับ สอง แอสซิสต์ เวสต์แฮมพบลิเวอร์พูล สิบห้า สถิติน่ารู้เกมส่งท้ายปีของหงส์แดง ลิเวอร์พูลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกเตรียมลงเล่นเกมสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยการบุกไปเยือนเวสต์แฮมในวันอาทิตย์นี้ ยี่สิบเก้า ธันวาคม จากการมีแต้มนำหน้าอาร์เซนอลรองจ่าฝูง หก แต้มแถมลงสนามน้อยกว่าเดอะกันเนอร์ หนึ่ง นัด มันจึงหมายความว่าไม่ว่าผลลัพธ์ที่ลอนดอนสเตเดียมจะออกมาในรูปแบบไหน ก็แน่นอนว่าหงส์แดงจะยังรั้งตำแหน่งจ่าฝูงต่อไปก่อนก้าวเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบห้า แต่ก่อนที่ทีมของอาร์เนอร์ สล็อตจะบุกไปต่อกรกับขุนค้อน เรามี สิบห้า สถิติที่น่าสนใจของเกมนัดนี้มาฝากกัน หนึ่ง โมซาลาห์ต้องการอีกประตูเดียวก็จะสอยตะข่ายให้ลิเวอร์พูล ยี่สิบ เมตรในทุกรายการเป็นซีซั่นที่ แปด ติดต่อกัน และไม่มีนักเตะคนไหนในประวัติศาสตร์ของถิ่นแอนฟิลด์ที่ทำได้แบบนี้มาก่อนยกเว้นเอียนรัชที่ทำได้ เก้า ซีซั่นแต่ไม่ได้ต่อเนื่อง สอง ซาลาห์มีส่วนร่วมกับ ยี่สิบเจ็ด ประตูในการลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีก สิบเจ็ด นัดในซีซั่นนี้ สิบหก ประตู สิบเอ็ด แอสซิสต์ ซึ่งน้อยกว่าซีซั่นก่อนประตูเดียวจากการลงเล่น สามสิบสอง นัด สิบแปด ประตู สิบ แอสซิสต์ สาม ดาวยิงทีมชาติอียิปต์มีส่วนร่วมกับประตู สิบห้า ลูกจากการลงบู๊กับเวสต์แฮม สิบหก นัดในทุกรายการ สิบสอง ประตู สาม แอสซิสต์ โดยในจำนวนนี้เป็น เจ็ด ประตูจาก เจ็ด เกมที่ลอนดอนสเตเดียม ห้า ประตู สอง แอสซิสต์ สี่ ลิเวอร์พูลแพ้หนเดียวจากเกมพรีเมียร์ลีก สิบหก นัดหลังกับเวสต์แฮมชนะ สิบสอง เสมอ สาม โดยความปราชัยหนเดียวเป็นเกมบุกไปพ่าย สามต่อสอง ในเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด ห้า หงส์แดงสอยตะข่ายเกมเยือนเวสต์แฮมอย่างน้อย สอง ตุง เจ็ด จาก แปด เกมหลังของศึกพรีเมียร์ลีก และเป็นซีซั่นที่ ห้า ติดต่อกัน หก ลิเวอร์พูลแพ้นัดสุดท้ายในเกมลีกแมตช์ส่งท้ายปีแค่นัดเดียวจาก สิบ ปีหลังด้วยการบุกไปแพ้เลสเตอร์ หนึ่งต่อศูนย์ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ชนะ แปด เสมอ หนึ่ง เจ็ด ลิเวอร์พูลไม่แพ้เกมเยือน สิบ นัดหลังของพรีเมียร์ลีกชนะ หก เสมอ สี่ โดยพวกเขาชนะ หก จาก แปด เกมในซีซั่นนี้ แปด ทีมของสล็อตเสีย สิบ ประตูจากเกมเยือน สี่ นัดหลังของพรีเมียร์ลีก โดยพวกเขาเสียอย่างน้อย สอง ประตูทุกเกมแต่ไม่เคยแพ้เลยชนะ สอง เสมอ สอง แถมไม่มีทีมไหนในพรีเมียร์ลีกที่เสียประตูเกินกว่า หนึ่ง ลูก ในเกมเยือน ห้า นัดติดต่อกัน แต่ไม่แพ้เลยแม้แต่นัดเดียว เก้า ลิเวอร์พูลไม่แพ้เกมพรีเมียร์ลีกนัดเยือนทีมในลอนดอนตลอด หก นัดหลัง ชนะ สี่ เสมอ สอง นับตั้งแต่พวกเขาแพ้อาร์เซนอล สามต่อหนึ่ง เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สิบ ลิเวอร์พูลไม่ชนะทีมไหนในเกมพรีเมียร์ลีกมากไปกว่าเวสต์แฮมที่ สามสิบห้า นัดเท่ากับนิวคาสเซิล สิบเอ็ด ทีมของสล็อตขยี้เดอะแฮมเมอร์ ห้าต่อหนึ่ง ที่แอนฟิลด์ในศึกคาราบาวคัพรอบ สาม ของซีซั่นนี้ สิบสอง ลิเวอร์พูลเป็นทีมเดียวใน ห้า ดิวิชั่นของอังกฤษที่ยังไม่แพ้เกมเยือนในลีกซีซั่นนี้ สิบสาม อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์จะลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกให้หงส์แดงครบ ห้าสิบ นัด หากได้ลงสนาม สิบสี่ คอสตาซิมิคาร์ดขาดอีกแค่เกมเดียวเท่านั้นก็จะลงสนามให้ลิเวอร์พูลครบ หนึ่งร้อย นัด สิบห้า จูเลน โลเปเตกีเผชิญหน้ากับลิเวอร์พูล ห้า ครั้งแล้วในทุกรายการ และชนะครั้งเดียวแพ้ สาม นัด โดยชัยชนะของเขาเป็นเกมที่วูฟหักปีกหงส์แดง สามต่อศูนย์ ในเดือนกุมภาพันธ์ สอง พันยี่สิบสาม ลิเวอร์พูล เอฟ ซี รายงานว่าผลงานของแนวรุกลิเวอร์พูลในทุกรายการสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า จนถึงตอนนี้ โมซาลาห์มีส่วนร่วมในการทำประตู สามสิบสี่ ประตู สิบเก้า ประตู สิบห้า แอสซิสต์ โคดี้กักโปมีส่วนร่วมในการทำประตู สิบสี่ ประตู สิบ ประตู สี่ แอสซิสต์ หลุยส์ ดิอาซมีส่วนร่วมในการทำประตู สิบสี่ ประตู สิบเอ็ด ประตู สาม แอสซิสต์ ดิโอโกโชต้ามีส่วนร่วมในการทำประตู เจ็ด ประตู ห้า ประตู สอง แอสซิสต์ ดาวิดนูนเญซมีส่วนร่วมในการทำประตู เจ็ด ประตู สี่ ประตู สาม แอสซิสต์ เฟเดริโก เคียซ่ามีส่วนร่วมในการทำประตู หนึ่ง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ ทั้งหมดมีส่วนร่วมกับการทำประตูไปแล้วทั้งสิ้น เจ็ดสิบหก ประตู หลังผ่านการแข่งขันไป ยี่สิบหก นัดในเวลานี้ ซึ่งอลันเชียเรอร์ตำนานดาวยิงทีมชาติอังกฤษเองก็ออกมาพูดถึงเรื่องแนวรุกของลิเวอร์พูลในเวลานี้ว่าดีที่สุดในลีกและในยุโรปไปแล้ว ลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในยุโรป การดูพวกเขาเล่นนั้นสนุกจริงๆ พวกเขามีคุณภาพสูงมากในตำแหน่งแนวรุก และน่าจะดีที่สุดในยุโรปไปแล้วในเวลานี้ พวกเขาดูใจเย็นมาก นี่เป็นครั้งที่เจ็ดที่พวกเขาตามหลังคู่แข่ง แต่พวกเขาไม่ตื่นตระหนกและกลับมาเอาชนะคู่แข่งได้เสมอ และแน่นอนว่าลิเวอร์พูลมีตัวเลือกในการเข้าโจมตีที่น่าทึ่ง เห็นได้ชัดว่าพวกเขาเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในยุโรป เพราะพวกเขามีตัวเลือกในการโจมตีที่แข็งแกร่งมาก และมันก็สนุกที่ได้ดูพวกเขาเล่น โดยเฉพาะในเกมรุกจริงๆ เชียเรอร์กล่าว ตอนนี้กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันหมดแล้วในตำแหน่งแนวรุก และนั่นจะทำให้อาร์เนอร์มีตัวเลือกในการเข้าโจมตีใส่คู่แข่งมากยิ่งขึ้น หวังว่าจากนี้จะไม่มีใครต้องบาดเจ็บหนักๆอีกนะ และโชต้ากับเคียซ่าก็น่าจะมีความฟิตมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ สกายสปอร์ตรายงานว่าเจมี่คาราเกอร์ถึงโมฮัมเหม็ดซาลาห์เชื่อผมเถอะว่าไม่มีใครชื่นชมความสามารถของซาลาห์มากไปกว่าผมอีกแล้วล่ะ ไม่ว่าแฟนคลับของเขาในโซเชียลมีเดียจะพูดอย่างไรก็ตาม แต่สำหรับผมเขาคือผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมอย่างมากจริงๆ ก่อนหน้านี้โมซาลาห์เคยกล่าวเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าเขาต้องการเป็นนักเตะแอฟริกันคนที่สองที่จะคว้ารางวัลบัลลงดอร์และผมคิดว่าเขามีโอกาสที่ดีเลยในฤดูกาลนี้ หากเขาสามารถพาสโมสรลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือทั้งสองรายการได้ มันก็ไม่สามารถที่คุณจะปฏิเสธรางวัลนั้นให้แก่เขาได้อีกต่อไป เทรนต์ซิ่งพาสาวใหม่กลับบ้านหลังเกมทุบจิ้งจอก เหมือนยืนยันความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการเมื่อเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์รองกัปตันลิเวอร์พูลขับรถพาเอสเตลล่าเบนเก้สาวคนใหม่ออกจากสนามแอนฟิลด์หลังจบเกมชนะเลสเตอร์ซิตี้เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาสตาร์วัย ยี่สิบหก ปีลงสนามในเกมดังกล่าวพร้อมช่วยพาหงส์แดงคว้าสามแต้มมาครอง จากนั้นเขาก็ขับรถเรนจ์โรเวอร์มูลค่า เจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ฝ่าแฟนบอลออกจากสนามไป เดอะซันเคยเปิดเผยเรื่องราวของทั้งคู่ว่ากำลังดูใจกันมาแล้วเมื่อเดือนก่อน และคราวนี้ทั้งสองคนก็หลบสายตาชาวบ้านไม่พ้น เมื่อเดือนก่อนเทรนต์พาอินฟลูคนงามไปกระชับสัมพันธ์ที่ร้านโซโหฟาร์มเฮาส์แถบคอตเวิร์ดซึ่งทั้งสองฝ่ายต่างฝ่ายต่างลงรูปบนอินสตาแกรมของตัวเอง รองเทนเริ่มกดไลค์รูปภาพของหวานใจคนใหม่เมื่อ สิบเจ็ด ตุลาคม หลังจากเลิกรากับไอริสลอแฟนคนเก่าเพียงเดือนเดียวเท่านั้น อเลสซานโด บาสโตนีกองหลังอินเตอร์มิลานยืนยันว่าตนเองไม่สนใจข่าวลือในตลาดนักเตะ เพราะสิ่งสำคัญคือการทำผลงานให้งูใหญ่ เนลัสซูรี่เพิ่งบุกถล่มกายาลีด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ ในศึกเซเรียอาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยแนวรับทีมชาติอิตาลีเป็นคนทำประตูให้ทีมออกนำ หนึ่งต่อศูนย์ ในนาทีที่ ห้าสิบสาม ของเกม หลังจบการแข่งขันสื่ออิตาลีไม่พลาดสอบถามกองหลังวัย ยี่สิบห้า ปีเกี่ยวกับกระแสข่าวที่ถูกโยงว่ากำลังได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ ลิเวอร์พูล และเชลซี ผมเป็นคนที่ชอบทำให้ตนเองไม่เป็นที่สนใจ บาสโตนี่กล่าว ผมรู้สึกพึงพอใจกับที่ที่ผมอยู่และไม่อยากร้องขออะไรมากไปกว่านี้แล้ว ส่วนที่เหลือไม่ได้ทำให้ผมสนใจสักเท่าไหร่ ผมก็แค่ต้องการสร้างความประทับใจให้กับคนที่ผมทำงานด้วย สำหรับบัสโตนี่ยังคงมีสัญญาถึงกลางปี สองพันยี่สิบแปด ซึ่งปรากหลังรายนี้ทำผลงานได้อย่างมั่นคงต่อเนื่องและกลายเป็นกำลังสำคัญของงูใหญ่รวมถึงทีมชาติอิตาลี หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ